ถ้ามาปลุกได้บ่ย่ำขึ้นนี่
บุกคือบ่ได้ครับ
บ่ได้เห็นบ่
ครับ
ตีห้านี่ลุกบ่
บ่ท่านลูกดอกตีหา
ตี <laughs> ค่าซ้ำเศร้า
ครับ
<laughs> แสดงว่าอยู่นครพนมนี่เป็นคือกันเบิดเนาะ ว่าแต่หาโมงแรงปิดรถย่านปะยางนี่
อันนี้บ่พัดปิดครับสามทุ่มอันนี้
เจ้สามทุ่ม
ต่อครับอันนี้ราคาต่อกับต่อไปเรื่อยครับ
เอาสิ เพราะว่าเฮาออกจากเฮาออกจากด้านมาลังลังแถวทุกท้ายนี่สสองทุ่มเล่นบ่ล่ะลังคนยางหัวได้อว่า
ครับ แม่นแม่นครับ
เออเจ้าเออมีมีร้านแรกเลยในนครพนมเนาะ
ครับผม
ที่ว่า ปิดสามทุ่มเหมา
มันเชี่ยกับสี่ทุ่มห้าทุ่มหมดละ
ร้านนี้ยังเกาะ ขอยสิให้เจ้าเฮ็ดคอนเทนต์หนึ่งขอยสิลองให้เจ้าเอาอันสาย
สองเว้ย
สายล่มกับบอกล่มไปต่อล่มรถมันสิมันสิหมุนน็อตไหลบ่ มันสิแก้ขัดได้บ่สมมุติว่าข่อยซื้อซื้อบอกล่มติดรถไปจังซี่
ครับ
เขาใส่ล่มรถมันสิได้บ่ข่อยเห็นรถจีนเฮ็ดไหม
ได้อยู่ครับ
รถจอดหางานเด้ แต่รถไปต่อยเลย มันหนาด้านนครพนม รถปูนรถ กระบะเปื่อยรถแร่โอ้ยรถคอก รถตู้คอนเทนเนอร์เขาเจ้าขามหมดแล้วตอนนี้มันเป็นเวลาย่ามมื้อแลง หาหม่องจอดรถกัน รถที่จอดรออยู่นี่คือหมายความว่าภาษียังบ่ทันอนุญาตให้ออกจากลาน มันก็เลยต้องถ่ากันอยู่นี่แหละครับพูดทั้งเทิงก็มี ปัญหาข้อหนึ่งก็คือ น้ำย่ามมันยางหัว ที่ออกจากด่านบ่ได้นี่เขาเจ้าต้องขออนุญาตเป็นกรณีพิเศษ จังค่อยสิไปปะยางได้หรือว่าไปซ่อมรถได้นะ แต่ว่าข้อสำคัญที่ว่าออกมาจากด่านค่ำๆเนี่ย ทุ่มสองทุ่มเนี่ยมันจะมีปัญหาเขาเจ้าปล่อยรถ สุดท้ายสองทุ่มนี่ล่ะสองทุ่มนี่ก็ยัง ปั๊มน้ำมันก็ปิดสามทุ่มนี่เกือบบ่ทันได้บางปั๊ม แต่ว่าข้อสำคัญคือ ร้านปะยางนั่นแหละถ้าแม่นว่ายางหัวหรือว่ายางมีปัญหา นี่ละต้องหาร้านปะยางที่ปิดดึกๆจักหน่อยอยู่ในนครพนมนี่จังค่อยสิได้ บัดนี้เฮาสิพาพี่น้องไปตามหาร้านปะยางที่ ปิดดึกที่สุดในนครพนมครับ เดี๋ยวพาพี่น้องมา ทดสอบครับทดสอบว่าล่มรถ สิบล้อนี่ ถังลมมันติด เอาบอกลม ปะยางร้านปะยางนี่มันติด ขันน็อตรถออกบ่สันเด้ น็อตมันติออกบ่เดี๋ยวมาทดสอบกันนี่ ร้านปะยางอยู่แถวนี่แหละแถวหน้าด่านหนองคายนี่แหละโอ้ยแถวหน้าด่านนครพนมบ่ได้ ด่านศุลกากรนครพนมล่ะอยู่แต่ว่าเป็นอยู่ทางหลัง เป็นซอยอยู่ข้างหลังนี่ ทั้งหน้าเขาเจ้าปิดซ่อมแซมถนนเลยมาอยู่ทางหลังร้านปะยางเปิดบ่ทันได้พ่อเครื่องปีอยู่ เพิ่งเปิดใหม่ก็ได้มาใส่บริการเพิ่นอยู่แถวๆนี้ล่ะเดี๋ยวไปติดตามได้เลยครับตามหาร้านปะยาง ในนครพนมมีหม่องใดที่ว่า ปิดหลัง หกโมงแลงบ่ มีร้านนี้ร้านเดียวล่ะ ปิดหลังหกโมงแลง จักคักบ่คักอันปั๊มลมยังบ่ทันเศร้าอยู่ตามหมู่บ้านพุ่น <laughs> ปั๊มยังมือยังเว้นเลย ขยันคัก เนี่ยเขามาประมาณโลนึงเนาะหลังด่านบ่แม่นหน้าด่านดอก หลังศุลกากรแม่นบ่ล่ะ เปิดย่ำขึ้นบ่เนี่ยหรือย่ำจักโมงปิด
เปิดฮอดสามทุ่มครับ
สามทุ่มบ่ถ้ามาปลุกได้บ่ย่ำขึ้นนี่
ครับผม บุกขึ้นบ่ได้ครับ
บ่ได้เห็นบ่
ครับ
ตีห้านี่ลุกบ่
บ่ท่านลูกดอกตีหาน
ตี <laughs> ค่าซ้ำเศร้า
ครับ
<laughs> ค่าซ้ำเศร้าเอา แสดงว่าอยู่นครพนมนี่เป็นคือกันเบิดเนาะ ว่าแต่หาโมงแรงปิดรถย่านปะยางนี่
อันนี้บ่พัดปิดครับสามทุ่มอันนี้
เจ้สามทุ่ม
ต่อครับอันนี้ราคาต่อกับต่อไปเรื่อยครับ
เอาสิ เพราะว่าเฮาออกจากเฮาออกจากด้านหน้าลังแถวทุกท้ายนี่ สองทุ่มเล่นบ่ล่ะลังคนยางหัวได้ว่า
ครับ แม่นแม่นครับ
เออเจ้าเออมีมีร้านแรกเลยในนครพนมเนาะ
ครับผม
ที่ว่า ปิดสามทุ่มเหมา ร้านอื่นนี่หาโมงแรกให้เจ้าก็ปิดแล้วเนี่ย
มันเชี่ยกับสี่ทุ่มห้าทุ่มหมดละ
ร้านนี้ยังเกาะ
หนึ่งสิงหาการยางครับ
หนึ่ง หนึ่ง สิงหาบ่
ครับผม
เกิดสิงหาหรือว่าซื้อสิงหา
อันนั้นซื้อเจ้ครับ
<laughs> โอ้ เจ๊เพิ่นคนอยู่ไสกันเจ๊
คนอยู่นี่แหละครับ
เจ๊ โอ้เขาก็เปิดได้จักมือแล้วจักเดือนแล้ว
สองสามเดือนแล้วครับ
สองสามเดือนแล้วก็เริ่มมีลูกค้าแล้วเนาะเพราะว่าเห็นยางเก่าหลายแล้ว
ครับผม ครับผม
ยางเก่าก็มีขายบ่นั่น
มีครับมีครับ
ยางอันแบบบ่มียางในมีบ่
นั่นแหละครับ
นี่บ่เสร็จแล้วเท่าไหร่ซ้ำเนี่ย
เสียละพันหกครับ
พันหกบ่ลดบ่ได้เต็มที่แล้ว
ครับผม
อันแบบมียางในมีบ่
มีอย่างไรครับ บ่มีนะครับ
โอ้
เรียน
ราคาปลายางเอาเบิ่งเอาหมูเจ้า อัตราค่าบริการหนึ่งสิงหาการยาง
เข้าปะ ได้บาทครับหาที่บาทครับ
สติมใหญ่เรเดียนเรเดียนนี่ สูงสุดห้าร้อย ต่ำสุดสี่ร้อยเนาะปลาธรรมดาเนี่ย ซับยางร้อยห้าสิบ สิบล้อล้อละร้อยบาทมีอย่างโอ้สิบล้อนี่มัน ซับล้อเออซับล้อโอ้ย อ่านบ่ออกเว้ยอ่านอ่านบ่เป็นบ่ได้บ่แม่นอ่านบ่ออก ปะยางพันนี่สองร้อยยางพันนี่หมายความว่ามียางในเห็นบ่
ครับผม
เออสติมกลางแปดสิบบาทโอ้มีมีบอกบ่เลยตัวน้องเจ้าเนาะปลามอไซค์กับปลาตัวนี่
ป้าครับป้าครับ
เอาบัดตัวแนวนี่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 เพิ่นปลานี่มอไซค์
ขอบคุณครับ
เอามาปลาเลยนี่
อืม
โอ้เช็คลมล้อละมันบ่ เช็คร่มนี่หกร้อยหกสิบบาท ถ้าถ้ารถง่ายนี่เท่าไหร่นี่
ต้นใหญ่สองร้อยครับนี่เด้
เช็คร่มนี่บ่
ครับผม
สิบแปดล้อ
ครับ
ขอสิให้เจ้าเฮ็ดคอนเทนต์หนึ่ง
ส่วนมากว่าสิบแปดดอกนี่คือยี่สิบสองเว้ย
ขอสิลองให้เจ้าเอาอันสาย สายล่มกับบล็อกล่มไปต่อล่มรถมันสิมันสิหมุนน็อตไหลบ่ มันสิแก้ขัดได้บ่สมมติว่าข่อยซื้อซื้อบล็อกล่มติดรถไปจังซี่
ครับ
เขาใส่ล่มรถมันสิได้บ่ข่อยเห็นรถจีนเฮ็ดไหม
ได้อยู่ครับ
ลองเบิ่งได้บ่จักแป๊บหนึ่ง
ได้ได้
รีวิวปึ้งปึ้งนะ
ครับผม
หมุนหมุนล้อออกซื่อๆนี่นะ ลองไปต่อล่มเบิ่งนี่ ต้องติดเครื่องเลยเนาะ
ได้ครับได้
ข่อยต้องติดเครื่องเลย
ต้องปั๊มลมแต่ว่าลมมันสิสาได้จังหน่อย
แล้วเราข่อยข่อยไปปั๊มล่มก่อนนะ
สายมันหน่อยอันเท่าสายใหญ่มันได้อยู่
ทดสอบได้นี่ โอ้ใจดีแต่ว่าล่างนะ รถก็ไม่ได้ล่างหรอกเพราะว่าฝนตกยังมือ เดี๋ยวบังเด้อบังเด้อสตาร์ทเครื่องก่อน คนที่ทดสอบเบิ่งว่ารถก็ไม่ได้ล่างจากไอ้รถเด้รีวิวรถละ
สาย สายลงอยู่
ฝนตกดูครับพี่น้องคุณหน้าด้าน ศุลกากร โอ้ลองเบิ่งอ่ะมาแล้วบัด
มี หัวเสียบป่ะครับ
นี่
เอา
ว่าเป็นไหนความร่วมมืออย่างดีเลย
ครับผม
อย่าลืมหน้าร้านสิงหาการยางเนี่ย รถบรรทุกบ่ว่าแต่รถบรรทุกละเอาแต่รถมอไซค์ไปจักรยานเขานี่นี่มอง พอที่ทดสอบลองเบิ่ง รถมันเปื้อนแม่ออกมาตะล่าว่าหันนี่ แต่เห็นบ่ดิ ลองหมุนรถตัวเดียวก็หูจักแล้ว โอ้โห สายผมยาวเลยจังเม็ดเนี่ย สิบ
สิบก็เมตรอยู่ครับ
สิบพอดี โอ้ถ้าถ้าข่อยลงทุนก็ต้องซื้อสายพร้อมตัวนี้
สื่อสายผมต้องเอาซุนครับ
ปั๊มนี่ก็มี เอาทดสอบลองเบิ่งได้ เอา ออกว่าลมมาทันแห้งเนาะ เดี๋ยวเราไป เร่งเครื่องก่อนลองเร่งเครื่องจัก เร่งรถโฟร์ตอนได้ฮอดที่แปดครับ มันจะออกว่าสันเด้
สักวัน
ฮะ
สักวันแล้วดิเนี่ย
โอ้ยกันร้อยกระซิบปอนเหรอลองลองเบิ่นดูลองเบิ่นดู บ่ออกแล้วเนาะขอว่าแก้ขัดได้อยู่เลยเนาะ
ได้ครับ
แก้ขัดแต่ว่ามันสิบ่คักเนาะ เอาลองเบิ่ง
มันแห้งกระแทกกันพ่อได้อยู่
ลองเบิ่งเอาสักตัวหนึ่งเนี่ยนะ ลมบ่แห้งเนาะ ลมบ่แห้ง
เปิดมันบอก
อืมบ่ได้เห็นบ่
เปิดมันบอก ตีลูกมันต้องหน้าแห้ง
คอยเห็นรถจีนเขาต่อได้สายเลยเด้ นี่คอยกันเร่งเตือนมาได้นี่
สาย
เออนี่ต่อสายนี่ ลองเมืองใหม่ลองเมืองใหม่รอบสอง แต่ว่าสูบสูบได้เด้
ถูกมันมาเรื่อย
เออสูบนี่ได้ แต่ว่าใต้บล็อกลบนี่บ่ได้ เอาลองเบิ่งรอบนี่ เร่งได้ซ้ำนั่นล่ะร้อยเอ้ยพันแปด รอบพันแปด ออกเงินปะ ออกโอเค
ลมมันมาแค่หน่อย
โอ้ แต่ว่ามันบ่แห้งปานไหนแต่ว่าแก้ขัดได้เนาะ สมมติว่าเฮาเอาบอก
พอเปิดบ่ดี
เอ่อล่มล่มรถพอดี
ลมบอกมาดิเห็นบ่เข้ามาเลย
โอเค ส้มเศร้ามาแล้วมันตัดแล้ว
ตัด
ตัดแล้วแต่ว่าออก
ออก
ออกแค่โอเคครับจากการคอมเมนต์เข้ามาของท่านผู้ชมเพิ่นว่าที่มันบ่ได้ก็คือเกี่ยวกับบล็อกลมมันใหญ่เกินไป แล้วก็อีกคนผู้ละคนเพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาว่า สายลมมันน้อยโพดลมเลยบ่พอว่าซั่นว่า ถ้าบล็อกลมกับสายลมมันเข้ากันกับลมรถนี่ก็คือได้เลยครับเพราะว่าเห็นรถเล่าเพิ่นเฮ็ดหลายคันแล้ว ครับจังไดก็ขอขอบคุณร้านสิงหาการยางที่ให้ความร่วมมือในการทดสอบครั้งนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ช่องหม่างรักหมู่ด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีสวีดัส
หมากรักหมู่แต่ไม่รู้จักหมู่
บ่รู้จักหมู่